ไม่ต้องกันแดดให้
นี่หลวงพี่เขาก็แบบเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาอยากทำแบบเป็นศาลาเป็น
พี่แจ้งมัน
คุณ
มายืนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะคือ อย่าไปขวางทางเขาดิเขา
สามทีสามที
สามทีมจะหมุนสองทีมโฟกัส
แล้วด้านหลังเมื่อวานแล้วกล้องเนี่ย
อ้าวไม่เห็นโฟกัส
ข้างหน้านะคะ
ด้วย ไม่พอป้า หาใครสักคน
เอาไหน อันนี้เหรอ
แล้วเราพ่อเพ่งบ้านปากล่างอ่ะ
ป้าเห็นป้าเห็นป้า ป้าเห็นให้หรอ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง
ได้ได้
บ่บ่บ่
ได้ได้
ไปบ่
น้ำขึ้นใส่ไว้
ตูดมาตูดมา
ขึ้นเลยบ่ออกแห้งเลย
นะคะค่อนข้างหนัก ว่าชาวบ้าน ก็คือร่วมมือร่วมใจสุดๆ
ยกยกยกใส่บ้านสม
ชาวบ้านร่วมใจมาก
แล้วจับหูหมดเด้อ เอามันโกนอยู่แล้ว
สุดๆไปเลย
ดาบมันโกนอยู่ดาบมันโกนอยู่
เอาเอาเด้อครับข้างล่างเอาไหวนะ
รอข้างล่างไหม
ไปเลยไปเลย มันหลายโพดออกอีกสอง พากันหลายแล้วครับ
หันหน้ามาเด้อหันหน้าเข้าไปเด้อหันหน้ามาหันหน้ามาเดี๋ยวค่อยหมุนเดี๋ยวค่อยหมุน ทางขวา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 
มาได้มาได้
เดี๋ยววางนี่เอาน่ะ
เอาพี่
พูดจัดกันเข้าไป
ได้หมุนยังไง
พูดจัดกัน
ตาม
ไป
มันก็
ลงมาลงมา นี่นะคะ ก็คือเอาพระขึ้นมาประดิษฐานข้างบนนะ
เฮ้ยนะ ไอ้หนาเพิ่นที่ทางไหนบัดนี้
เดี๋ยว
เปิดหนาเลย
เจ๊เจ๊
เดี๋ยว
ลิงกับช้างฝั่งไหนเป็นอะไร
ฝั่งไหนก็ได้ว่ะ
เพราะจะมีของเขาอยู่ครับ
เปิดหนาเป็น เป็นเองคงเป็นคนไห้เราขนาด
น้องแจม
ครับ
ตาถวายทองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทานให้
ครับผม
ราคาทองจะหลายแสนอยู่
อ่าของพี่แจมแกะเลยครับโอ้โห
ขอพี่แจมพี่แจมแกะหน่อย
ของพี่แจมแกะพระครับ
ทำขายแล้ววันนี้ต้องทำบุญ
ครับ
แจมแกะผ้าหน่อยครับ
เดี๋ยว
ช้างยังอยู่นะ
อ้าว อ้าว
เขาพาขึ้น
ขยับนี้ขยับนี้ขยับมาที่นี่ นี่ก็ถวายแหวนทองกันเลย
เอาย่าไม่ได้พูดซอยนะ
ขายเพียง
ย่าไม่ได้พูดซอยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
ขายที่เขาเอาพาเขา
ทั้งมิมทั้งมิม
ให้อยู่ข้างล่างนะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมให้จะมาเรา
เอาเอานี่ออกกัน
เอาพาออกกัน
เธอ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 หลบมาอะไรครับ
เธอหลบหน่อยเธอเธอหลบหน่อยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างมาครับ
สร้างสร้าง
สร้างฮอดสร้างฮอด
ต้องทำเนี่ย
อ้าวอ้าว
วางก่อนวางก่อนแล้วไปแป้งแป้งเอา ตามใจผู้ที่แป้ง
นิ่งนิ่งไปทางนั้น นิ่งนิ่งไปทางนั้นเอาใช่ใช่ไหมพี่
นี่คือ พระองค์แจมสร้างนะคะ
อันหน้าเขา
อันน่ะ
โอ้ยบาดออกกันนะ
เอามันเมียนอยู่บ่หันหน้าไปทางนั้นน่ะ
อยู่กับเขา
หันปกป้อง
ตรงไหมครับตรงไหม
เอาอะไรเอาอะไร
นะครับ ยังเราใกล้จะบ่ายโมง
ขอโทษนะครับผมเล็ง นี่กันนะครับ
ต้องบิดซ้ายบิดขวานิดนึง
อ่าต้องบิด
ขวา
อ่า
อีกนิดอีกนิด ทีเดียวอีกนิด เบาๆเอากันยาวไปนะ
เอ๊ะเอียงอยู่ปะ
ยกตัวไปแล้วกูเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เออขอจะยืนบังนะครับ อ่าคุณลุง
เดี๋ยวเขาช่วยดัน
ขอเล็งทีเดียว
ขอเล็งทีเดียว ขอเล็งทีนึง
เล็งเล็งดิ
คุณลุงคณะครับคุณลุงคณะ
ลูกค้าหรอก
อ่าเบี้ยวอยู่ครับ
รถขึ้นแล้ว
พี่แจมพี่แจมพี่แจมดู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 กลีบบัวนะต้องอยู่ตรงกลาง
นี่นี่พ่อพ่ออันกลางนี่มันต้องอยู่เส้นเนี่ย นี่นี่นี่ตรงนี้ อีกนิดนึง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 ได้แล้วแล้วแล้ว
พี่แจมมาเลงพี่แจมมาเลง
เล็บกับล่างนะหมอตรงกลาง
อ่าพี่แจมเอ่อรบกวนรบกวนทุกคนออกได้ไหมครับเดี๋ยวให้แจมผูกสายสิญจน์กับพระได้ไหมครับ
มา
อย่าพาจะผู้ปลูกเจ้าน่ะ
เดี๋ยวให้ให้น้องผูกได้ครับออกมาเลยครับรบกวนรบกวนรบกวน
เนี่ย
ออกได้ไหมครับ
พี่จามมายืนแทนที่
คุณพี่ออกคุณพี่ออกมาได้ไหมครับ
ไอ้น้องแจมอยู่เดียว
เอาไว้ดี
มัดไว้มัดไว้
ออกก่อนได้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ออกก่อนได้ครับ
บางทีเขาบอกเขาจะบอก
มามาเบิดประโยชน์แล้ว
อ๋อมีประโยชน์นะจ้า ผู้เราน้อยใจมั้ง
อ่ะ เรียบร้อย
ไม่เป็นไรครับ
เอาแจมเดียวกับพ่อ
เดี๋ยว
ทีเดียว
แจมขยับช้างกับลิงหน่อยครับ
ฮะ
ขอแจมขยับช้างกับลิงหน่อยครับ
เมื่อกี้เขาขยับกันห้าคนนะเนี่ย
ช้าง
ผมคนเดียวเหรอ
ลิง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 ขอเบี่ยง เดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
หมายถึงว่าให้ผมขยับให้มัน
ใช่ใช่ครับ
จะเอาแค่ภาพ
โทษนะครับ
อืม
ช้างอ่ะโอเค
ผมว่าลิงมันขยับเข้ามา
อ่า
อ่ะ ได้แหละ
อ่าขอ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 สังฆภัณฑ์ของพี่แจมเนี่ยจ้ะ ส่งมาทีละเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ แล้วเนี่ย พี่ระวังเดี๋ยวผมมีไอ้นี่มา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับขอขอน้องวางของกันนะครับ
ฝั่งไหนวะ มันทอง มันทอง
มันเกี่ยวกันติดมันติดติด
ฮะ
เอ๊ะยังไงคะตู
เงินซ้ายครับ ใกล้ฐานนิดนึงครับเดี๋ยวลมพัดมา
มาพี่ตุ้ย
ใส่ใช่
เดี๋ยวขอขอขอคุณลุงคนนี้
ให้ทำอะไรทรายเหรอ
ขอทราย
ขอทรายหน่อยค่ะคุณลุงแผลมีทรายไหมอะคะ อ๋อ
อืมแล้วเราจะวาง
ต้องถามต้องถามครับ
หลวงพี่ไปไหน
หลวงพี่หลวงพี่คะหนุมนต์ค่ะ ถ้าพี่ตุ้ยไม่พูด
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
หนูบอกว่าเชิญทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวถามหลวงพี่ หลวงพี่ครับ
พี่เชิญหลวงพี่นิมนต์ครับ
ไอ้พวางถูกที่ยังไง
นี่มาจับหลวงพี่ไหม
เราเป็นผู้ชาย
นั่นแหละแจมว่า
วางตรงนั้น
เอาตรงนี้ได้ป่ะครับ
แจมเลย ดอกไม้ดอกไม้แจมก็เอาขึ้นเลยน่ะ
ตรงไม่เอาไว้เรื่องพูดเลยนะครับ
ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าชั้นนี้เขาเขาคือยกเป็นแล้วเขาก็ลงมา
ข้างล่างเออ
เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน แล้วก็จุดธูปอะไรก่อนนะครับหลวงพี่
ก็ก็ให้เจ้าภาพจุดเลยอธิษฐานแล้วจุดเลย บอกเจ้าที่เจ้าทางก็อธิษฐานจุดเลย
กี่ดอกครับ
เก้าดอกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เจ้าภาพทำ
ดอกไม้เอาไว้นี่นะ
เออใส่ดอกไม้
อืมเตรียม ดอกไม้มันเอาขึ้นเลยเตรียมเอาขึ้นอธิษฐานเลย
อันนี้เหรอ
เอาไฟแช็กหน่อยค่ะ
ฮะ
มีใครมีไฟแช็กไหมคะ ไฟแช็ก
ไฟแช็กมีไหมคะ มีไฟแช็กไหมคะ
คือคือมาเอาดอกไม้อยู่นี่ใส่โหลด เก็บกัน
ได้ละได้แล้วค่ะ
ก็ผ้าไหวครับ อ๋อ
ได้แล้ว
อันนี้เพื่อให้เจ้าภาพอธิษฐาน
เออ
จุดแล้วเดี๋ยวจะเจริญพุทธมนต์ข้างล่าง
อืม
แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้เจ้าภาพด้วย
ข้างล่าง
ข้างล่างอยู่ตรงฝรั่ง
โอเคค่ะ
ใส่เก็บกันนะก็เลยก็ได้
โอเค ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ โทษค่ะ โทษค่ะ
มาที่หนวดนี่
ผมเข้าห้องเรียนซูมก่อน
อ๋อ
ผมกำลังอบรมทางออนไลน์
เอาเหรอ ได้ใช่ไหม
คุณพ่อเชิญค่ะ
อย่างอธิษฐานมาเลย
ลอยขึ้นมาตรงไหน
ขึ้นมาตรงสะพาน โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ไปข้างล่างกัน
ต้องมากวาดอีกเยอะเลย
ระวังหลักนะครับ กล้องกล้องกลางก่อนนะครับ
แต่ข้างหลังจังหวัดเสียว พี่ตู
ที่เหลือวางพี่ตุ้ย
ตู ตูตรงนี้จะพูดเลย
ที่เหลือวางเลย เออพูดหน่อยอ่ะมากล้องนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้เสร็จก่อนเนาะ
ไม่เสร็จ
โอเค
ภาพนิ่งนะครับ พี่แจมเถอะ ซ้ายนิดเดียวนิดเดียว
ต้องทำมันไม่
โอเคครับคอมเส้นนั่นแหละครับถูกแล้ว
ต้องระวังตก
สามสอง สองสองครับ
ถามว่าตกมาตรงนี้
ตัดระวังนะน่ะ
ถามว่าตกมาตรงนี้
เห็นสายสิญจน์ใช่ไหมก็คือเดี๋ยวจะโยงลงไปที่ศาลาหลักข้างล่างนะครับ เดี๋ยวหลวงพี่ท่านก็จะแบบสวดต่างๆ ให้แล้วก็ให้รับศีลรับพรพรมน้ำมนต์อะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะคงต้องขึ้นมาตรงนี้อีกเพราะว่าต้องมาพรมน้ำมนต์ตรงนี้อีก
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมก็ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ขึ้นมาอีกพี่อีกรอบหนึ่ง โอเคป่ะเดี๋ยวไปข้างล่างกัน
ลงไปข้างล่างไปลุกเลย
อื้อหือ
เอ่อ อย่างนั้น
ขอลูก
เดี๋ยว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 น้ำละลายก่อนจะได้
อ้าว
ละลาย
ลาไลฟ์ไลฟ์ค่ะไลฟ์ไลฟ์ค่ะล่ำลาไลฟ์ค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ยอด
แม็กแม็กแม็ก
เดินออกไปถอดไป
ไหนเอาเอาเป็นกล้องหน้าเลยไหมนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือเหรอ
เซลฟี่เข้า
อ่ะจะถือนะคะ
เราจะได้เห็นกันหมดด้วย
ขอยอดด้วยนะ
โอเค เอาอยู่ไหนกล้องอ่ะพี่มันมันยังไม่ยังไม่นี้เลย ยังไม่พลิกเลย ยังนี่ทุกคนอยู่ตรงนี้ มาแล้วกี่คนอ่ะเก้าร้อยอ๋อโอเค นี่ไง มาอยู่ตรงนี้ นี่ขอพรเอานะครับ นี่แหละเดี๋ยวเหลือทำความสะอาดแล้วก็แบบติดตกแต่งไฟมีประตูมีอะไรตรงนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมปรึกษาทางวัดอีกทีหนึ่งว่ายังไง นะครับต้องใส่ประตูตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าต้องติดไฟยังไงไหม ถ่ายกับพระถอดแว่น
มีแดดครับ
มันร้อนครับ
อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับ